สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเอาพี่ๆครับผมมาแล้วเด้อพี่ๆเด้อมาติดตามกันต่อนะครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้เป็นแนวทางใหม่เด้อพี่ๆเด้อน้องมึงเพิ่งได้มาใหม่นะครับผมถ้าสถิติ ดีนะครับผมเนาะหลายงวดติดแล้วนะครับผมสองงวดติดแล้วนะครับผมผมเห็นมันงวดที่แล้วผมเห็นมันเข้าดี ผมก็เลยไปเบิ่งย้อนหลังกันอีกนะครับผมผมไปเบิ่งกะแม่นอยู่เด้อพี่ๆเด้อนะครับผมเนาะแม่นๆตรงๆนะครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับผมนะดูว่าบนตัวเดียวเห็นบ่ครับผมนี่งวดวันที่ 16 ตุลาที่ผ่านมาพี่พีเดอร์นี่ถือว่าแม่นมากนะครับผมให้ตัวเดียวมาแม่นจับคู่ให้กับแม่นเห็นบ่ครับผมวิ่งบนตัวเดียวนะครับผมเนาะงวดที่แล้วเห็นบ่ครับผมงวดที่ผ่านมา 6 ตัวเดียวเข้า46เห็นบ่ครับผมตรงๆกันเลยนะครับผมวิ่งบนซ้ำเนาะบนให้บนมาตัวเดียวนี่6ก็มี 6 ตัวเดียวงวดที่แล้วนะครับผมเนาะ4 4 6มี 6 ตัวเดียวบนนะครับผมเนาะนี่ก็เข้า 6 ตัวเดียวอีหลีนะครับผมแม่นอีหลีเด้อพี่พีเดอร์46แนวทางชุดนี้น่าติดตามนะครับผมพี่ๆครับผมผมมานำเสนอให้พี่ๆไว้เบิ่งว่าชุดนี้นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสถิติแนวทางน่าติดตามนะครับผมเนาะข้อมูลดีๆจังซี่ผมเห็นแล้วผมก็เลยอยากจะเอามาให้พี่ๆไว้เบิ่งเป็นข้อมูลกันอีกชุดหนึ่งนะพี่ๆเนาะเห็นข้อมูลมันดีนะครับผมเนาะเอานี่อีกงวดหนึงเห็นบ่ครับผมนี่อีกงวดหนึงเห็นบ่ครับผมนี่1ตุลาคมนะครับผมวิ่งบน 2 ตัวเดียวนะพี่ๆเนาะ2ตัวเดียวเขาเห็นบ่จับคู่ให้กับเขา20เห็นบ่พี่ๆครับผมคู่เงิน 2 ตัว 3 ตัวเห็นบ่ครับผมนี่เลข3ตัวก็เกือบได้เห็นบ่ครับผมนี่เอา3ตัวนี่ไปตัดเล่นก็ได้เห็นบ่ครับผมนี่ไปตัดเล่นก็ได้2ตัวเห็นบ่ครับผมเนาะนี่เรียกว่าหลายตัวซ้ำเนาะพี่ๆเนาะวิ่งตัวเดียวเห็นบ่ครับผมถือว่าแม่นเด้อพี่ๆเด้อแนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะน่าติดตามนะครับผมสถิติก็ดีนะครับผมเนาะเป็นข้อมูลที่น่าติดตามอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะพี่ๆลองเอาไปดูไว้เป็นข้อมูลกันอีกชุดหนึ่งนะพี่ๆเด้อเอามาแล้วนะครับผมสำหรับในงวดนี้เรามาตามกันต่อกันเลยนะครับผมเนาะสำหรับในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 หวยซองเลขเข้าตานะครับผมเนาะรู้สึกว่าเลขจะเข้าตาแล้วงวดนี้นะครับผมเข้าตาว่าเข้าตาก็เบิ่งเอาเด้อพี่ๆเด้อนี่นะครับผมเนาะ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ตัวเดียวบนเหมือนเดิมนะครับผมชุดวิ่งนะครับผมเนาะวิ่งตัวเดียวให้ 2 มานะครับผมเนาะจับคู่เงินให้ 2 ตัวเลข 3 ตัว 2 ตัวก็มีดังต่อไปนี้นะครับผม 2 1 2 4 2 7นะครับ เลขอีกชุด 3 ตัวนะครับผมเป็นมี 6 2 7 แล้วก็ 5 2 4 นะครับผมตามนี้เลยนะครับพี่ๆครับผมถ้าพี่ๆท่านใดชอบอยากจะได้เป็นแนวทางนะครับ อยากเอาไปเป็นข้อมูลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองดูได้นะครับผมสำหรับในงวดนี้กับเลขเข้าตาสถิติดี 3 งวด 2 งวดติดแล้วนะครับผมเนาะเอานี่ตามนี้เลยนะครับผมน้องลงมาให้เป็นเพียงแค่แนวทางกันเท่านั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกตัวเลขทุกแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะเอาท่านใดชอบแบบไหนก็จัดไปนะครับผมเนาะเอาให้ใช้สติในการตัดสินใจเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมที่เป็นกำลังใจให้น้องมาโดยตลอดขอให้โชคดีมันๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมขอบคุณครับผม